เขามีเรื่องเล่าบอกว่าเมื่อก่อนอ่ะสี่มหาอำนาจเนี่ย ทำบุญจากออกจากวัดตามใบฝอยประมาณ250ประสบการณ์เขาว่าสายบู๊สายลุยอ่ะ
ครับ
1 ต่อ 20ก็ลุยมาแล้ว
โอ้โห
เหยียบงูเห่าอ้าปากไม่ขึ้นบอดี้การ์ดส่วนตัว
โอ
ไปไหนเห้มือนมีคนไปด้วย
โอ้
ใครเห็น คนนั่งอยู่บนขื่อ
ไอ้ยะ
สวัสดีครับวันนี้ผมโก้กันตนานะครับกับพี่ปิ๊นะครับก็เดินทางมาที่พันทิพย์งามวงวานนะครับวันนี้เราจะมาพบกับเซียนพระนะครับ EP นี้ต้องเด็ดขาดมากเพราะว่าเป็นเบอร์ต้นๆนะครับของเครื่องรางของขลังจะเป็นใครไม่ได้นะครับนอกจากพี่มนต์ เชือกคาดครับสวัสดีครับพี่มนต์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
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 สวัสดีครับพี่ปิ๊
ผมสวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครับผมั
บสวัสดีครับ
นี่เจอของจริงตัวจริงเลย
เจอของจริง เข้าเรื่องเลยผมสงสัยตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วเนี่ยมนต์เชือกคาด เชือกคาดคืออะไรครับ
เชือกคาด
พี่เลย
เป็นเครื่องรางชนิดหนึ่ง
ครับ
สื่อความหมายให้รู้ถึงตัวตนของเราว่าเรามน
อืม
เชือกคาดเล่นอะไร
อ่า
อืม
เชือกคาดก็เป็นเครื่องรางก็มนเชือกคาดก็ต้อง
อืม ครับ อืม
มนที่เล่นเครื่องราง
อืมใช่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 
อืม
เรามีตัวอย่างให้ดู
อ่าแนะนำเลย
เผื่อบางท่านนึกภาพไม่ออกว่ามันเชือกคาดจะเป็น
ครับ
อืม
เครื่องรางไง เชือกคาดก็คือผ้า ควั่นลงอักขระแล้วก็มาม้วนถัก
อืม ครับ
อันนี้คือไม่ใช่เชือกเหรอที่พี่มนต์บอกคือเหมือนกับเป็นผ้า
เป็นผ้ามีทั้งเป็นเชือกก็มี
อ๋อ
แต่เนี่ยคือเขาเป็นผ้าแล้วก็ควั่น ลงอักขระแล้วม้วนแล้วเหมือนเป็นเชือก
อ๋อ ก่อนที่จะม้วนเป็นฟันมางี้ต้องลงอักขระเรียบร้อย
อ๋อ
ใช่
โอ
โอ้้
เชือกคาดก็
โอ้โห
แนวแคล้วคลาดคงกระพันกันเขี้ยวงา
อ่าฮะ
มหาอุดมหาอำนาจใช้ได้หลายอย่างงูเงี้ยวเขี้ยวขอ
โอ้โหแต่เชือกคาดรุ่นแรกของเกจิในเมืองไทยเนี่ยเป็นใคร
ที่ขลังๆดังๆก็คือหลวงปู่ยิ้มไงเขาเรียกไส้หนุมาน
อ๋อหลวงปู่ยิ้มโอ้
มีทั้งเชือกคาดมีแหวนพี่รอด
องค์นี้เลย ในส่วนตัวของพี่มนต์เนี่ยคนที่เคยโตมาเป็นสายเลือดของเครื่องรางของขลังเนี่ยพี่มีสัมผัสอะไรพิเศษเกี่ยวกับพวกเชือกคาดหรือว่าเครื่องรางของขลังไหมพอเก็บได้ปุ๊บอุ้ยรู้สึกแบบอะไรเงี้ย
ขนลุกอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
มันเป็นความรู้สึกว่าเรามั่นใจมากกว่า
อะไรเงี้ย อืม
นี่อย่าง มีคาดอยู่
โอ้โหโอ้โหนี่มีตะกรุดกี่เส้นเนี่ย
มีตะกรุด หนึ่งเส้นเขาเรียกว่าสี่มหาอำนาจเคยได้ยินไหมครับ
โอ้โหไม่เคยพี่ไม่เคย
หลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาธิราช
โอ้โห
คือเป็นชุดเขามีสี่ดอก
เขามาอยู่แล้ว โอ้
เขาเลยเรียกว่าตะกรุดสี่มหาอำนาจ
โอ้โ
มหารูด
เจ๋ง
ห
มหาระงับมหานิยมมหาอุด เราใส่มหารวยเพิ่มเข้าไปเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องการเจรจาธุรกิจการ
อืม
โอ้
ค้า
อันนี้อีกสายหนึ่งจริงๆนะ
ความหายากนี่
ความหายาก
เนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันหายากขนาดไหน
เขามีเรื่องเล่าบอกว่าเมื่อก่อนอ่ะสี่มหาอำนาจเนี่ย ทำบุญจากออกจากวัดตามใบฝอยประมาณ 250
อ่า
ประสบการณ์เขาว่าสายบู๊สายลุยอ่ะ
ครับ
1 ต่อ 20 ก็ลุยมาแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
อันนี้แบบว่าค่าติดตัวได้แต่ว่าที่เขา ดังอีกอันนึงก็คือ
อืม
มหาระงับพิสดาร
โอ้
12 นิ้ว
โหมีชื่ออย่างนั้นด้วย
ฟุตหนึ่งนะ
โอ้โห
1 ฟุต
หนึ่ง
เขาว่าเป็นตะกรุดประจำตระกูลให้บูชาไว้ประจำบ้าน
โอ้ อืมอืม
เหรอฮะ
คุ้มบ้างคุ้มไฟกันฟง
แล้ว 12 นิ้วนี่ของหลวงพ่ออะไรครับเนี่ย
หลวงพ่อเทียม
อ๋อเหรอฮะ
โอ้โห
ไม่มีพอดีฮอตมากมาปุ๊บไปปั๊บ
โอ้โห
โอ้โห นี่คนรุ่นใหม่หรือคนรุ่นเก่าที่มาเช่าวัตถุมงคลพวกเนี้ย
โอ้เดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่เข้ามาสนใจเยอะนะครับเครื่องรางสายมูไง
เลย อ๋อใช่
เออจริง
สายมูในความหมายนี่มันเป็นยังไงแบบมัน
อืม
อืม
ขลังไปใช้แล้วมีประสบการณ์
ใช่
ดีเฮงรวย
อ่าใช่
อ่าอ่า อ่า
ทีนี้ผมถามนิดนึงแบบคนที่ไม่รู้
อ่าอ่า อ่า
อย่างตะกรุดแบบเนี้ยเวลาเราส่องเราดูเนี่ยมันเหมือนพระไหมเพราะพระเนี่ยพอดูเสร็จปุ๊บ
<laughs>
ทุกเซียนก็จะเห็นโป๊ะเป๊ะอย่างนี้
อ๋อเข้าพิมพ์เข้าพิมพ์
ใช่
อืม
เข้า
แล้ว
อืม
ฟอร์มเข้าเนื้อ
ของพี่มนต์เนี่ยดูรู้ไหม
อ่า เออผมว่าดูยาก
เพราะดู
ดูยัง
กว่าเนาะ
ยากนะ
งงนะผมเล่นแรกๆผมงง
เหรอฮะ
เออเหรอ
รักอะไรอะไรก็ดำๆเหมือนกันหมดเหมือน
ก็เหมือนกันหมดเนี่ยผมดูผม
อ่าใช่
กันหมด
ยังแบบเออ
ใช่ใช่
แต่พอเรามีความสนใจ
อ่า
ค่อยๆดูค่อยๆศึกษาดูไอ้ที่มันแท้
ครับ
อืม
บ่อยๆ ทักษะมันก็เกิดเราต้องดูให้มันแมทไปในทางความเก่าโลหะ
ครับ ครับ
เชือกที่ถัก
อืม
อืม
รักที่ลง
อืม
มันได้อายุหรือเปล่า
อ๋ออ๋อ
โลหะรักเชือก
โลหะรักเชือก
อ่า อ๋อ
อ๋อ
สามองค์ประกอบหลักของ
อ๋อ
โอ
ตะกรุด
้
วัตถุมงคลเครื่องรางของขลังที่เป็นที่นิยมมากเลยนอกจากตะกรุดแล้วเนี่ยมีอะไรที่มันเป็นที่นิยมอีกในช่วงเนี้ยครับพี่
ก็เป็น ประหลัดขิก
อืม
มีดหมอ
กำไลมีไหมพวกกำไลพวกแหวนอะไรเงี้ย
มีนี่วันนี้มีมาโชว์
อืมครับ
ในกล่องก็จะมี กำไลกะแหวนเขาเรียก
อ๋
ครับ
ว่า
อ
กำไลมงคลสีของขวัญ
อ
กับืแหวนมงคลสีของขวัญ
ม ครับ
อืม
อืมอืมอืม
สร้างเป็นวาระพิเศษเพื่อให้ทหาร
อ๋อจริง
ไปรบ
ปี 2484
ๆโอ้ให้ เป็นของเครื่องรางของขลังให้กับทหาร
2484ของขวัญเป็นกำลังใจ
โอ
โอ
ในกา
้เก็
้
รไปสู้ศึก
บว่ะ
แล้วที่ พี่มนต์บอกว่าเป็นแหวนของหลวงปู่ยิ้ม
อ๋อที่เอาไปก็เหลือเป็นแห
โอ้โห
วนพี่รอด
โอ
อืม้ อันนี้ก็ทำมาจากเชือกคาดเหมือนกัน
ผ้าควัน
ผ้าควัน
ลงอักขระม้วนถักขึ้นยอด
อืม อ๋อ อ๋อ
ยอดเป็นยอดแหลมๆเหมือนเขาเรียกว่ายอดใบสีเหมือนพระปิดตา1
ครับ
ใน 9มงคล9 สถานแผ่นดิน
อ่า โอ้โห
มีคำกรมงคลคน9ด้วยนะ
ครับ
เขาขึ้นด้วยหมากดีวัดหนัง
ครับ
เบี้ยขังวัดนายโลง
โอ้
ไม้คูคู่วัดอิน
อ๋อ
อ่า
ส่วนมีดบินวัดหนองโพ
อ๋อ
พิสมรวัดพวงมาลัย
อ๋อ
ข้างเหลือร้ายวัดตโนดหลวง ลาหูคู่วัดศรีษะ
อืม
แหวนอัคระวัดหนองบัว
อ๋อ
ลูกแร่ที่วัดบางไผ่ ฤทธิ์เหลือร้ายหาใดปาน
โอ้โห
เก้าสิ่งล้วนเป็นมงคล ทั่วทุกคนควรค้นหา ติดกายยามญาตตาภัยมิกล้ามาแผ้วผ่าน
โอ้โห
ซึ่งสองชิ้นในคำกรอยู่
นี่อยู่ในนี้
หลายอย่างนะ
นี่เห็นเป็นบุญตา
หลายอย่างใน9อย่างเนี่ยที่สุดยอดของเมืองไทยเนี่ยอยู่กับพี่มนต์
นี่ ชิ้นที่เห็นกับตา
อันนี้สุดยอดของหลวงพ่อเดิมอีกอย่างหนึ่ง
โอ้โห
ผ้ารอยเท้า
โอ้โห โอ้โหเหมือนได้กราบท่านเลยนะ นี่
เหมือนท่านประทับตาไว้
คมชัดมาก
คมชัดมาก
โอ้โหเนี่ย
ท่านบอกว่า เป็นคติธรรมที่แฝงอยู่ในผ้ารอยเท้า
ครับ
ท่านบอกว่าท่าน ชื่อพระครูนิวาสธรรมขันธ์ เป็นที่ตั้งแห่งความดีทั้งมวล
ครับ
ให้เอารอยเท้าท่านเนี่ยไปดู แล้วก็ทำความดีตามรอยเท้าท่าน
โอ้โห
แต่คนเอาไปใช้
สุด
แล้วมีประสบการณ์โพกหัวยิงไม่ออก
โอ้
ไปลบแคล้วคลาดปลอดภัยอันนี้ก็เป็น ประสบการณ์ภาคมู
แล้วก็เป็นพุทธคุณของท่าน
แต่มีภาคปริศนาธรรม
โอ้โห
มีทางธรรมด้วยมีประสบการณ์สายมูด้วย แล้วเวลาผมได้มานะผมก็จะเอามาเนี่ยเอารอยเท้าท่านเนี่ยมาใส่บนหัว เหมือนท่าน ลาเหยียบหัวให้เรา
นอกจากผ้ายันที่เป็นรอยเท้าของหลวงพ่อเดิมแล้วมีอะไรที่สุดอีกครับสำหรับเซียนเครื่องรางของขลัง
หลวงพ่อโศก เคยได้ยินไหมครับ
ไม่เคยอ่ะ
ประหลัดขิกอันพระขันเล่มพยันผืนเขามีวลีทีเด็ดของเมืองเพชร ประหลัดขิกเบอร์หนึ่งของเมืองเพชร เหยียบงูเห่าอ้าปากไม่ขึ้นพระโศกที่ดังๆขึ้นชื่อก็มีพระขัน เขาควายเผือก
ครับ
แล้วก็ประหลัดขิก ประหลัดขิกอันผ้ายันราชสีเส้นคู่
ถ้างั้นผมจะนำชมไปเรื่อยๆๆทีนี้อันนี้อะไรครับเนี่ยอันนี้
ชมไปเรื่อย เป็น
เบี้ยแก้
เบี้ยแก้หลวงปู่เพิ่ม เบี้ยเพิ่มก็คือเงินเพิ่ม
สนุกมากเลยครับ
พี่มนต์เขาเก็บอะไรต้องมีความหมาย
มันต้องมี story เรื่องเล่า
ผมโดยส่วนตัวเป็นคนชอบสิงห์อันนี้สิงห์ของสำนักไหนหรือเกจิท่านไหนครับนี่
สิงห์ทรงเกราะ
สิงห์ทรงเกราะ
เขาว่าเกาะทองไง
อ๋อ
เหมือนเกาะทองนักรบอัศวิน
มาอย่างนี้เลยพี่
มาอย่างนี้เลยเลี่ยมเก่าโบราณ หลวงพ่อมุ้ย
ก็ดังนะ
หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่
โอ้โห
สุพรรณบุรีโอ้อันนี้ก็เป็นศิษย์ในสายหลวงพ่อเดิมอีกองค์หนึ่ง
ใช่ใช่พี่
เป็นรุ่นพี่ศิษย์พี่ของหลวงพ่อกวย
อืม
เก่งและขลัง
อันนี้ขออนุญาตอันนี้ครับ
นี่
ผมเห็นเป็นเหมือนเชือกผูกเป็นรูปคนอันนี้อะไรครับ
โอ้อันนี้สายมูขลังเหมือนกัน
มูเลยอันนี้
อันนี้ดู
เบอร์หนึ่ง หุ่นพยนต์เบอร์หนึ่งของเมืองไทย อาจารย์ลอยโพเงินอยุธยา
แล้วหุ่นพยนต์นี่ พุทธคุณไสยคุณคือแนว
พุทธคุณ
พุทธคุณ
ไหน
เมตตา
เรียกง่ายๆว่าเหมือนเรามีบอดี้การ์ดส่วนตัว
โอ
ไปไหนเห้มือนมีคนไปด้วย
อ่าอ่า อ่า
โอ้
ไปน้อยก็เหมือนมีคนมาก
เออเจ๋งมากอันนี้เจ๋ง
โอ้โห เหมือนมีคนเป็นกองทัพ
บอดี้การ์ดแบบว่า
อันนี้เจ๋ง
คนทั่วไปมองไม่เห็นโหคนจีนสายเมืองนอกนี่ชอบมาก
สนุกมาก
แล้วฮะ
เหรอ
พวกนั้นก็จะชอบสายแบบกุมารทอง
อ่าอ่า
อะไรที่แบบว่ามันใช้แล้วแรงๆมีเห็น
อ๋อ เห็นผลชัดเจน
บางคนเห็นนะ
อืม
เอาเหรอ
เหมือนสมมติว่าเขา ถักสีอย่างเงี้ยเห็นก็จะเห็นเขาใส่เสื้อสีไหน
อ๋อ
อ๋อ
มีประสบการณ์จากพี่ละภูเก็ตนะเคยได้จากผมไปองค์หนึ่งเป็นถัก
เออ
สีน้ำเงิน
ครับ
เออ
แล้วก็บอกว่าเหมือนใครเห็น คนนั่งอยู่บนขื่อ
ไอ้ยะ
แต่งชุดเหมือนหุ่นเลย
โอ้โห
ไอ้ยะ
โอ้โห
เฮ้ยมีตัวมีตนจริงๆ
โอ้โหที่อยากจะรู้มา
โอ้โห อันนี้เป็นเหมือนวัวกระทิง
นี่วั
โอ้โห
วธนู
เออ
วัวธนู
อันนี้คือเบอร์หนึ่งของทางเหนือเลย
แหมปิ อืม
ครูบาคำแสน
โอ
โอ้
้
วัดป่าดอนมูล
นี่ทางเหนือละทางเหนือ อืม
วัวธนู
ซึ่ง story เขาบอกว่าท่านก็เป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
ครับอืม
อืม
แล้วหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ย พกวัวเนี่ยอยู่ในย่ามท่านด้วย
โอ้แสดงว่าต้องดีจริง
โอ้ โอ้ ก็สายเดียวกัน
ต้องดีจริง
อืมอืมอืมเอาแค่
โอ้
โอ้นี่ส
แนะนำนะ
เอาโชว์
ายมูสายเฮง
นี่
เอาเอาเอา
นี่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะชั่วโมงนี้
อ่าอ่าอ่า
คือ
ยัน ฟ้าประทานพรแปะลงสี
โอ้แปะลงสี
สายเฮงต้องมีเลย
ผมได้ยินเยอะมาก
ปทุมปทุมปทุมนี่ดังมาก
เทียนกัวซื่อฮกโง่ลี่ฟ้าประทานพรอันนี้เขาเรียกว่า
นะ
กาเล็กหางยาวนิยมแล้วก็พับ
อืม
ให้เล็กแบบเลี่ยมติดตัวได้
อ๋อ ครับครับ
ปกติเขาเป็นไซส์ใหญ่ไงแขวนประจำบ้านประจำร้าน
อ่าอ่าอ่าอา
อันนี้เขาเรียกว่าสายเฮงแบบพกพา
เมตตามหานิยมหรือยังไงครับทำมา
อ๋อ
สายเฮงเลยโดยเฉพาะเลย
ค้าขายเฮง มากเลยฮะ
มีอะไรอีกไหมพี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อ๋อมีนี่อีก
อัน
มี
พึ่ง
นี้
มี นี่เห็นไหมเห็นไหม
อืม
นี่ตะกรุดอีกตะกรุดโทน
ตะกรุดในตำนาน
อีกอ่ะ
อีกอันหนึ่ง
ตำนานอีกโอ้โห
คือ
เพราะรุ่นเก่ารุ่นเดอะรุ่นขลังไง
ทุกอย่างอยู่ในตำนาน
บางกระพร้อมหลวงพ่อคงบางกระพร้อม แล้วเขาว่าอันเนี้ยมันสุดที่ เขาเรียกว่ามหาปราบเต็มกำลัง6 นิ้ว
อืมอืม โอ้โห
ตามประวัติท่านว่าสร้างแค่ครั้งเดียว
ครับ
เรียนจากหลวงพ่อปานวัดโรงธรรมให้สร้างครั้งเดียวเฉพาะมีสงคราม
อืม โอ้
มีทั้งเสื้อยันวิรุณจำบังแล้วก็ตะกรุดมหาปราบเนี่ยคู่กัน
ครับครับ แจกให้ทหาร
สร้างครั้งเดียววาระเดียว
โอ้โห วาระเดียวเลย
อันนี้เหมือนช้างนี่คืออะไรครับ
อ่าอ่า
อันนี้คชสิงห์หลวงปู่รอด
คชสิงห์
คชสิงห์ที่อยู่หน้ากระทรวงกลาโหม
ทรงนั้นนะครับ
อ๋อ
ส่งเดียวกันเลยอ๋อครับครับ
นี่ มาเหนือเมฆ
พุทธคุณ พุทธคุณ
สิงห์ก็เป็นพวก มหาอำนาจนำหน้าอยู่แล้ว
ใช่
เมตตาในตัว
โหนี่ข้าราชการเห็นนี่
ไม้ขนุนก็เป็นไม้มงคลนะ
โอ้โห
หนุนนำ
ครบ
หนุนโชคหนุนลาภหนุนวาสนา
นี่ดีกว่านี่เป็นยันอะไรน่าจะเป็นรุ่นใหม่ไหมครับอันนี้
อันนี้ เหรียญพรหมสี่หน้า
อืม
ที่ดังๆที่สุดก็เมืองไทยก็อาจารย์เฮง
ใช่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 
แต่นี้เขาได้สืบสายของอาจารย์เฮง
ครับ
เรียนจากทางน้องชายหลวงปู่ศรีวัดสแก่ก็
อ่า
อันนี้คืออาจารย์ติ๋ว เคยได้ยินไหมวัดมณีชลขันธ์
อ๋อครับ วัดมัน
อ๋อ
อยู่ที่ลพบุรี
ลพบุรี
โอ้
เป็นทองคำรุ่นแรกป
อ๋อี
45
โหนี่ทองคำเลย
สร้างน้อยแค่ 150 องค์อันนี้ก็เพิ่ง
ครับครับ โอ
มีใบฝอยมาด้วย
้
โอ
โอ้โหอืม
้
เขาเรียกว่าตะกรุด คู่ชีวิตหลวงพ่อพิษวัดขมัง
อื
อืม
ม
จริงๆแล้วดีมากเลยนะครับเพราะว่าอย่างพอได้มา
ให้ความรู้
อันนี้เราจะรู้เลยอย่างเช่นเนี่ยคงกระพันชาตรี
อ่า อ่า
วิธีใช้เอาไว้ข้างหน้าถ้า
ใช้เป็นมหาลูดลูดก็คือ
อ่า อ่า
อ๋อ
ลูดได้
เออไว้ข้างหน้าข้างหลัง
ซ้ายขวาหน้าหลัง
ใช่
อืม
หน้าก็ไว้บูหลังไว้หนี
อ่า
โอ
โอ้โห้ ครับครับ
ข้างใน
นี่ฮะอันนี้คือความฮาคือให้ตะกรุดมาแล้วกลัวมันใช้กันไม่เป็น
ห้อยไว้เลยก็ได้ อ่า
มี
อ่า
หลวงพ่อ
เขาเรียกใบฝอย
อ่าอ่า
สมัยนี้ก็เรียกว่าแมนนวลหรือว่าคู่มือการใช้นั่นเอง
อ่า อ่าอ่าใช่
โอ้สมัยก่อนเรียกใบฝอยมันมาก
เออ
แต่เราก็ต้องท่องให้ดีนะว่าจะรูดไปทางไหนนะ
ซึ่ง รูดให้ถูกทาง
รูดผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยนะฮะเนี่ยโอ้
แหม คุณปินี่
มันจริง
อันนี้เป็นเนื้อเงินพิเศษ
นี่แหละ โอ้โหใครมีนะฮะมหาพิมลเชือกคาดได้วัตถุมงคลของขลังแน่นอนหรือว่าใครอยากจะปล่อยมาเลยได้ราคาแน่นอนนี่
เรียนเชิญเลย พันทิพย์งามวงวานชั้น2
ชั้นสองเอาละครับนะฮะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณสำหรับพี่มนต์
โอ้กราบขอบพระคุณนะเป็นเกียรติที่
เชือกคาดนะฮะ โอ้โห
ขอบคุณครับ
ครับ The Mu Master ของเรา
The Mu Master มาเยือน
ครับผม
3M เลย
นี่
มูมาสเตอร์มวลเชือกคาด
มน
นี่แหละครับแล้ววันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะสำหรับแฟนเพจแล้วก็แฟนรายการ The Mu Master ของเรานะครับติดตามชมก็ได้ครับเราจะได้มีนะฮะเซียนพระชื่อดังๆนะของแต่ละสายจากสมาคมนะผู้บูชา พระเครื่องพระบูชาไทยนะครับ โดยป๋าพยับคำพันธ์นะครับ มาให้เรารู้จักกันอีกมากมายครับ วันนี้กราบขอบพระคุณพี่มนต์อีกทีครับครับ
โอ้กราบขอบพระคุณมากเลยครับเป็นเกียรติที่มาเยือนมากครับ
สวัสดีครับแฟนเพจนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
The Mu Master